เลย
ใครบอกคุณ
เป็ด เมื่อวานอ่ะ ทุกครั้งอ่ะ เวลาเขาจะเอาเป็ดมาบ้านพี่เขาจะใส่กระเป๋าใช่ป่ะพี่จะบอกว่าไม่ไม่ทุกคนอย่าพี่จะเป็นคนเปิดกระเป๋าเอง
จะไม่ชอบแบบ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ในห้องพี่พีทแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนเปิดกระเป๋าเนี่ย จะจำได้ว่าใครเป็นคนปล่อย มันจะรัก
อ๋อ
ตอนที่กลับมาบ้านกลับมาบ้านเวลากลับมาบ้านแล้วเป็ดอยู่ในห้องเขาทำไงก่อน
วิ่งไปรับเปิดมันเอาออกมาก่อน
จริงเหรอเขาอยู่ในห้องแล้วใช่ไหมตอนนี้
มันจะจำได้
ไม่เขาอยู่ห้องพี่จุ๋มแต่ว่าเขาจะวิ่งไปแล้วไปเปิดปล่อยเป็ดออกมาก่อนคนแรก
เออพี่พีท
มันเป็นเคล็ดลับนะครับ
พี่พีทก็ใจง่ายเหมือนกันเนาะ
ปล่อยบูเพิ่มอีกทีตอนสามทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับ ตรงเวลาเป๊ะตัวสีอีกตัวหนึ่งที่จะให้คือสีน้ำตาล
สี่เดือนมีลูกแฝดค่อยบอกดังเหมือนพูดแต่ถ้าแม่หมายถึงว่าให้หนูมีลูกตอนสี่สี่เดือนมีลูกหนูยังไม่ท้องนะตอนเนี้ยตอนเนี้ย แต่แค่เหมือนเลยตอนเนี้ย
โอเคทำกติกาถูกต้องเนาะ
เทคนิคให้แมวรัก
คนที่ซื้อทำตามกติกานะครับ ซื้อรองพื้นสองหลอดไป แล้วก็แป้งตลับใหญ่สองตลับไปนะครับ เดี๋ยวเอาเอาให้ดูนะ
อ๋อ โอเคค่ะ
นี่นะ ออเดอร์คำสั่ง
เข้าใจแล้ว
อ๋อไม่มีอะไรเห็น
อะไรอ่ะ
ได้ นี่นะ ซื้อถูกต้องตามกติกาครับ
ปิดเสียเหรอ
ค่ะ
อ่าถูกต้อง
อุ้ยเราได้ราคาได้โปรดีมากเลยอ่ะ
เลิศคุณอะไรคะคุณอะไร
สุภักศรีสา
สุพัฒน์ศรีสา
คุณ โอเค ยินดีด้วยนะครับ ได้สีน้ำเงินนะ
ไหนเม้นหน่อยเม้นหน่อย
โชว์ตัวหน่อยค่ะ
โอเค ตัวแรกไปแล้ว
ต่อไปคุณแม่
อีก
เราขาย
สิบห้า นาทีจะขึ้นสีน้ำตาลให้เราไปโปร flash sale อันอื่นกัน
สีฟ้า
ซื้อเตียงยังคะพอพอ
ฟ้าจ้ะ
ยังเดี๋ยวได้เห็นแน่ใจเย็นนะ <laughs> ใจเย็นนะครับ ยังตอนนี้ยังไม่มีเวลานอนเลย
เอาโปรโปรพีทไหมหรืออะไร
อันนี้หมูหวาน
เอาโปรพีไว้ขึ้นทีหลัง
อุ้ยร้อน
เอา เดี๋ยวนะโปรอยู่ไหนนะ
อันไหนอันนี้หวาน
อันนั้นหวานซ้ายหวาน
อันนี้ค่ะ อันนี้หมูหวานอันนี้หมูเค็มค่ะ
อ๋อ
ค่ะขึ้นหมดละ
อันนั้น อันนี้หวาน
อันนี้หวานอันนี้เค็มค่ะอ่ะต่อไปโปรอะไรคะเจ๊
ออนทัวร์ กระจกจะแตกไหมอ่ะ
งั้นเราเอาโปรใหญ่ขึ้นเลย โปรอยู่ไหนอะ
โปรมหาราณีที่พี่พีชชอบอะเหรอ
ใช่ โปร
พี่พีชภูมิใจนำเสนอสุด
ใช่ ถ้าใครได้ซื้อคราวที่แล้วจะรู้ว่าโปรนี้คุ้มที่สุดแล้ว มันคือโปร ยี่สิบเอ็ด ชิ้นครับ เป็นโปรที่เยอะที่สุดตั้งแต่เคยขายมาเลย
ทำไม เลย
เดี๋ยวจะให้ดูว่า ยี่สิบเอ็ด ชิ้นได้อะไรบ้างนะครับ ถ้าใครได้
บูทบูทบูทหนูลูก หนูนั่งจะหลับอยู่แล้ว
พี่ไรหน้าบอกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เออ นั่งหน้าผมจะอ่อมมาเลดี้มาก อ่อมมาเลดี้
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
หนู
อ่อมมาเลดี้
นี่ครับ ยี่สิบเอ็ดชิ้นที่พูดถึงเนี่ยครับ
sorry
สิ่งที่จะได้นะ
เคี้ยวก่อนลูก อย่าเพิ่งพูดตอนมีอาหารอยู่ในปากเคี้ยวก่อนลูก
เป็นลูกเหรอ
หนู
ว่าไงคะ
อย่าให้ต้องสอนเยอะเรื่องเนี้ย
เป็นพี่ใหญ่เหรอ เป็นพี่บุ๋มเหรอ
อย่าให้ต้องฟ้องคุณแม่
เป็น
วาย
คุณแม่อยู่ไหนครับ
คุณแม่อยู่บ้านใหญ่
ใครกลัวใครกลัวคุณแม่
คุณแม่
หนูกลัว
หนูกลัว
แต่คุณแม่ถามถึงพี่บุ๋มนะน่ารักมาก
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาหนูเข้ามาแบบว่า ไม่เจอพี่บุ๋มเลยเนอะเนาะ
บุ๋ม โปร โปรนี้เป็นโปรใหญ่สุดและเป็นโปรที่ราคาดีสุดนะของ เจ็ดทับเจ็ด เลยครับที่เราจัดมาซึ่งถ้าใครเคยได้ซื้อคราวที่แล้วจะรู้ว่าของเยอะมากทั้งหมดคือยี่สิบเอ็ดชิ้นยี่สิบเอ็ดชิ้นที่พูดถึงได้อะไรบ้าง
หอ
อย่างแรกเลยได้แป้งตลับใหญ่สามตลับนะครับได้แป้งสามตลับใหญ่
จึง จึง เลือกเบอร์ได้
เลือกเบอร์ได้ด้วยอย่างที่สองเนี่ยได้ดินสอเขียนคิ้วนะ
นี่ล่ะ
อ่ะใครถามหาที่สองเขียนคิ้วจ้า
ได้สองแท่งนะครับได้สองแท่ง
นี่ล่ะ
เป็นห้าชิ้นแล้วนะ
จ้ะ
สิ่งที่ได้ต่อมาก็คือรองพื้นหลอด ได้สองหลอดนะครับได้รองพื้นหลอดใหญ่สองหลอด และต่อมาสิ่งที่ได้ก็คือ รองพื้นซองหนึ่งกล่องอยู่ไหนเอ่ย นี่อยู่นี่
เรายังไม่เห็นกังกาวแพนด้า
รองพื้นซองหนึ่งกล่องเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งข้างในรองพื้นซองหนึ่งกล่องเนี่ยมีหกซอง มีหกซองซองละห้ากรัมนะ
resale มาปะ
พกพาได้ใช้ได้นานครับ
สี่ร้อยสี่ร้อย
ได้เป็นหลอดไปด้วยได้เป็นซองไปด้วยเนาะ ได้ฟองน้ำ
สวยมาก
หนึ่งอันได้ฟองน้ำ
เลิศ
สวยทุกอัน
หนึ่งอัน
ใช่ สวยทุกอัน
ได้อันนี้ กี่ขวดครับ
สองขวดค่ะ
ได้คลีนซิ่งไปด้วยนะสองขวด
แล้ว secret สวยมาก
สองขวดนะครับ
ซี
อุ้ย
คุณนะ
ไม่มี แต่ secret
และสิ่งที่พิเศษสุดเนาะ
สีชมพูก็น่ารักมาก
หมูไม่เน้นนะเน้นข้าว
เราได้หวีนะของมาดามิ
อะไรนะ
ใช้ดีมาก
มาดามิ
มันเพิ่งออกเมื่อวานมีอยู่ใช่
อุ๊ย บอกเขาอย่าพูดพูดเองทำไมเนี่ยหยุดก่อน
อะไรเหรอ
พี่บุ๋มมีอยู่
บอกเขามีข้าวอยู่อย่าพูด
พูดอะไรของอยู่อ่ะ
แต่นางน่าจะเก็บไปปะ
เดี๋ยว
พี่บุ๋มมี
เราได้หวี ขอสรรพคุณหวีนี้ซิว่าดียังไง
กินข้าวอยู่ค่ะ
คิวหวีนี้ดียังไงนะ
อ่ะ คือหวีไปเนี่ย ผมไม่ติดแล้วก็ตอนผมเปียกอะค่ะหวีได้
จริง
เราผมเปียกหวีได้ด้วย
หวีได้แล้วก็ ไม่กินผม
เขาบอกว่าปกติหวีเนี้ยต้องไปวิ่ง วิ่งซื้อกันที่ร้านเครื่องสำอาง
อีแบบอีบี
นึกว่าหวีเราต้องวิ่ง ไม่หวีนะถ้าอย่างนั้นนะขออนุญาต
ยังมีภาพที่ไอคิวพี่บุ๋มกับขวัญอยู่หน้า อี บี แล้วหอบมาทั้งตะกร้าเพื่อเอามาขาย resale ซ้ำ
เขาบอกว่ามันดีมากมันดีมาก
เพราะว่ามันดังมาก
กินกำไรห้าสิบบาท
ใช่กับจำได้เหนื่อยมาก
ข้างบน
เราเราได้
ไปเดอะมอลล์บางกะปิอ่ะ
มันตกอันเท่าไหร่นะ
รับฮิว
รับฮิวเฮ้ยผมรับฮิวได้กำไรบวกห้าสิบ
โอ้ยได้เป็นหมื่นนะตอนนั้นอ่ะ
ปกติหกร้อยเก้าสิบ
ผมหิวฉ่ำ
ปกติหวีนี้
สนุกมาก
คู่กันหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
คู่กันนะหกร้อยเก้าสิบแล้วนะครับได้ไปด้วยทั้งสองอันเลยอัน
หกร้อยเก้าสิบ ใช่
อ่าเล็กใหญ่
เล็กอันใหญ่หวีมาดามิแต่ว่าอันที่ดีของเขาเนี่ยเขาให้หวีที่มีปลั๊กไฟมาครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เลิศ
มีที่ เป็นหวีที่เสียบปุ๊บแล้วมันร้อนเนาะ
แพงเหมือนกันนะขีดละร้อยเนี่ย
แล้วเอาไปหวี
อีตัวตาโตแล้วยายตัวช่างผมตาโตแล้ว
เอาไปหวีให้มันเป็นทรงได้
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นภาพอะค่ะ อยากให้พี่พีทลองทำดูอะค่ะ
นี่นะครับ
อ่ะพี่พีลองทำหน่อยค่ะสีเข้ากับพี่พีทมาก
ถ้าอยาก นี่อย่างนี้
เกษมราช
ก็คือเป็นหวีที่เสียบแล้วมันร้อนเนาะได้ไปด้วยราคาเท่าไหร่นะอันเนี้ย
หกร้อยเก้าสิบเหมือนกันค่ะใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่นะครับ
เป็นพันไม่ใช่หรอ
อะไรนะคะ เท่าไหร่แปดร้อยเก้าสิบเพิ่มมาสองร้อยค่ะ
อันนี้ ได้แปดร้อยเก้าสิบไปด้วยนะได้หวีอันนี้ไปด้วยคือแปลว่าได้หวีสามอันนะครับแล้วก็ได้ของที่บอกทั้งหมดมาเมื่อกี้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดชิ้น
ลอง
อืม
ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ
หา
ถูกมาก
เคี้ยวก่อนถูกมากจริงๆยี่สิบเอ็ดชิ้นหารเลยครับ สองพันเก้าร้อย เนาะหารยี่สิบเอ็ดตกทีละร้อยต้นๆเหมือนกันแต่ว่ามันได้หวีสองอันนี้ไปอ่ะบวกกันอ่ะสองอันนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วแล้วเข้าใจว่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยมันมีคูปองด้วย
ใช่ค่ะ
คูปองเหลือเท่าไหร่คะ
ใช่ ไม่ทราบเอาเลยมาฮะ
เอาเลยเปิดขึ้นมาเลยอันนี้นะครับอันนี้นะ
เปิดเลย มาค่ะตามโปรในตะกร้าเลย artwork นะคะ
เป็นอันนี้เป็นอันที่ขอเขาเลยว่าอยากได้โปรใหญ่ๆที่มันดูคุ้มๆเขาเลยหาอันนี้มาแล้วทุกครั้งมัน
สองพัน เหลือสองพันแปดร้อยสามสิบบาทค่ะ
โอ้ตายเหรอ
สองพันแปดร้อยสามสิบบาทนะครับ
ลดไปอีกเท่าไหร่
สองพันแปดร้อยสามสิบบาทมันลดไปอีกร้อยกว่าบาท
เยอะมาก สองพันแปดร้อยสามสิบค่ะ
โปรนี้นะขอเขามานะทุกครั้งเลย
ตามในตะกร้าเลยนะทวนให้ก็คือมีอ่ะทวนให้นะคะก็คือมี remover เช็ดหน้าสอง
ถูกต้องค่ะ
รองพื้นเนียนหลอดใหญ่สอง
ค่ะ
ดินสอเขียนคิ้วสอง
ตอนแรก สองพันสามร้อย กันคิว สองพันสามร้อยหกสิบแปด
โอ้โห
อุ้ยคูปองหนูหมด
ซื้อเลยค่ะ
ครับ
นี่สองสามหกแปด
อุ้ยหนูก็ว่าอยู่ทำไมมันลดถูกพี่พีได้เท่าไหร่คะ
แม่นี้
พี่อะไรครับคิว
สองพันสามร้อย
เออหนู ทำไมได้ถูกจังเลยอ่ะสองสามหกแปดอุ้ยทุกคนนะ
สองสามหกแปด
สองสามหกแปดกดเถอะ
สองสามหกแปดนี่ถูกมากเลยนะ
สองสามหกแปดหารยี่สิบ
ตกไปเท่าไหร่
เออหนูก็สองแปดเหมือนกัน
เอ็ด ร้อยสิบสองบาท
สอง
ร้อยสิบสองบาท
อุ้ย
ได้หวีได้หวีนี้ไปร้อยสิบสองบาท
เมื่อกี้มีคนถามว่าหวีกี่สีหวีคละสีไปให้เลือกสีไม่ได้นะคะสีสวยทุกอัน
คลาสสีให้ค่ะ น่ารัก
เราทำการไอ้นี่แล้วนะ แกะเช็คอะ
ใช่ค่ะตัวฉันแก่แล้ว
แกะเช็คหมดแล้วเพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการส่งกลับ
ถูก
ไม่งั้นเดี๋ยว TikTok หักคะแนน
ถูก
แล้วก็รองพื้นกล่องหนึ่งกล่องนะคะ เออมี โฟอะไรนะฟองน้ำดีเซนหนึ่งลิปหนึ่งแป้งสาม
มวยคน
หวีไฟฟ้าหนึ่งและหวีมาดามิ
พี่เห็นเหรอ
เมื่อกี้หนูทำอะไรนะ
หนึ่ง ตามตะกร้า
พี่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
เลยทุกคน
ใครขายของชำนะคิว
จะทำทำใหม่แบบเมื่อกี้
จริงๆเนาะ
เอาไปเอาไปตั้งด้วย
เอาไปยิบย่อยนะพี่จุ่มเนาะ
จริง
ดู
แล้วยังไงต่อ
สองเซตก็กำไรนะ
ทุกคนบัฟราคากันถูกกว่าหนูมาก
พี่จุ๋มผมพูดอยู่อ่ะผมพูดอยู่แล้วข้าวเหนียวเขาหมดแล้วหมูเขาเยอะใช่ไหมสิ่งที่เขาทำคือเขาทำเป็นไม่มองนะแล้วเขาทำอย่างเงี้ย
ฝ้าย ช็อตช็อตนี้ ดอยข้าวเหนียวมี มีคนเห็น
เอาอะไรคะข้าวเหนียว
แล้วแล้วก็มาจิ้มข้าวเหนียวไปแล้วก็ใส่จานตัวเองแล้ว
มีคนเห็น มีคนเห็นนะ
เงียบ
พี่มีคนเห็นพี่เมย์เห็นพี่เมย์แฟนคลับ พี่บุ๋มดอยข้าวเหนียวพี่พีท อ่ะทุกคนกด
แต่
โคตรเนียนอ่ะ
ตะกร้านี้ได้เลยนะ
โปโปแต่โปรนี้คุ้มจริงๆครับเพราะว่าขอเขามาว่าอยากได้โปรใหญ่ๆเขาก็จัดมาให้เนาะ
สีข้าวเหนียวหมดดอย
สองแปดสามศูนย์ก็ถูกแล้วเธอ เธอ เธอถูกฉันก็ได้สองแปดสามศูนย์
พี่พีพี่พีทวนโปรอีกรอบหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดชิ้นนะเร็วๆทวนโปรก่อนอย่าเพิ่งกินข้าวเหนียวหมด
เวฟเพิ่ม
เดี๋ยวก่อน
ยื่นยื่นมือจกเนียน
จะบอกว่า ร้านเนี้ยข้าวเหนียวอร่อยมาก
เน้นคาร์บเน้นคาร์บ
จริงๆ
เน่พี่ชอบกินข้าวเหนียวทำไงดี เร็วพูดต่อพีท
เยอะเขียวอยู่ห้ามพูด
โอเค
ทวนทวนยี่สิบเอ็ดชิ้นก่อน
และอันนี้ชื่อว่าแฮชแท็กโปรพี่พีทเลยนะ
โปรพี่พีนะครับ
เพราะพี่พีทชอบมากเลยใหญ่
เราได้แป้งใหญ่เนี่ยสามตลับได้ดินสอเขียนคิ้วสองแท่งได้รองพื้นที่เป็นหลอดสองหลอดได้รองพื้นที่เป็นซองเนี่ยหกซองแล้วหนึ่งหมูค่ะเอ้า
ๆว้าย
ก็เดียวหมดแล้ว
ก็เนี่ยหมดแล้วเพราะพี่พีทไม่ชอบกินแป้งอยู่แล้วนี่
แล้วรองรองพื้นน่ะได้เป็นซองนะ ทั้งทั้งกล่องเลยคือหกซอง
หิวจริง
คือหกซองได้ตัว cleansing ไปอ่ะสองขวดนะครับ
อืม
สองขวด ได้อายไลเนอร์เมื่อกี้ลืมพูดว่าได้อายไลเนอร์อีกสองแท่งนะเพราะเขาไม่ส่งมาให้เราดู
เออ
เออทำไมอย่างนั้นน่าบุษยา
จริงๆอ่ะได้อายไลเนอร์อีกสองแท่งเนาะ
เหรอ
แล้วได้ลิป matte ด้วยโอ้โห
บุษยาทำไมไม่ทำงานอ่ะ
อยู่ในกล่องค่ะลิปแมท
หักเงินเดือนแน่
ได้ลิปด้วยนะครับได้ลิป matte ด้วยนะลืมบอกไปได้อายไลเนอร์อีกสองแท่งได้ลิป matte ด้วยนะทวนให้อีกทีแล้วก็ได้หวีสีชมพูกับสีเหลืองเมื่อกี้ครับแล้วก็หวีที่มีปลั๊กเนาะ
ค่ะ อยู่ที่มือ
อีกอย่างอย่างละอันนะคุ้มมากคุ้มมากทั้งหมดเนี่ยราคา
เยอะมาก
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าถ้าใครมีคูปองเนี่ยเหลือ สองพันแปดร้อยสามสิบแต่ถ้าใครมีคูปองแบบไม่เคยซื้อเลยมันจะเหลือ
เยอะ
สองพันสามร้อย เท่านั้นอันนี้คุ้มมากครับ
ถูกมาก
ซื้อเลยค่ะ
คูปองเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ TikTok ไม่มีเพิ่มให้แล้วนะอันนี้ให้สุดๆแล้วจริงๆนะคะ
หมูหนูอร่อยปะ
โปรใหญ่นี้พี่พีทจัดหนักจัดเต็ม
ไม่พี่ต้องแย่งของบุ๋มด้วยอ่ะ
เออบุ๋มบุ๋มอร่อยฮะ
อ๋อเหรอผมกินไม่อร่อยเหรอนะขอชิมหน่อย
เค็ม
ผู้บริหารขายของเก่ง
พี่จะกิน กินเสียงดัง
อ่ะทุกคนกดเลยนะคะ ส่วนโปรห้าแถมห้าเดี๋ยวเราใกล้ปิดตะกร้าแล้ว แล้วก็
บุ๋มอร่อย
รองพื้นใหญ่แถม รองพื้นใหญ่กับแป้งใหญ่ก็จะใกล้ปิดแล้วนะ
จะบอกว่าเดี๋ยวตามสัญญานะครับ อีกสี่นาทีจะเปิดบู้ตัวที่สอง
มาฮะ
อิ่มแล้วว่าพี่พีท
มีใครกดเซตใหญ่แล้วรายงานตัวหน่อยได้ไหม โปรพี่พีทมหาราณีชีจัดให้เวอร์
พี่พีพูดเพื่อ
ทุกท่านไหนใคร
ยังไง
ใครจ่ายเงินเซตใหญ่บ้างแล้วรายงานตัวหน่อยอยากทราบ
โดนขโมยข้าวเหนียว
ถ้ากอบอท้องหายห่วงแล้วพี่พีทขายคล่องมาก
จริง แล้วหนูพูดเขาไม่ให้หนูพูดด้วยซ้ำ แย่งกันพูดจะตายจะเป็นจะบ้าจะบอพูดได้พอเลยพีท
มีคืนคืออะไรอ่ะ มีคืนคืออะไร
พี่บุ๋มหยุดเล่นข้าวเหนียวก่อนเขาอิ่ม
ไม่มีใครกดตะกร้าใหญ่เลยหรอ
มันอิ่มแล้วอะ ไม่ได้เล่นข้าวเหนียว
พี่เมย์บอก
มีคืน
ทำตะกร้าบู้รอเลยนะครับ
ครับ
ไม่มีใครกดตะกร้าใหญ่เลยอ่ะ
ใช่หรอ
ก็ไม่มีคนเม้นเลยอ่ะ
ไม่มีคนกดตะกร้าใหญ่เลยเหรอ
พี่พีต้องเสียใจแล้วแหละ พี่พีเป็นคนขออ่ะ
เสียใจ รอบหน้าเราจะไม่ได้หวีสีสีนี้มาแล้วนะครับ
ไม่รอบนี้รอบสุดท้ายรอบหน้าไม่มีโปรนี้แล้ว
จบ
ไม่ให้แล้ว
ไม่มีแล้วมหาราณีเรือเนอ
เปลี่ยน
เหนียวหมูตะกร้าไหนคะ
เปลี่ยนแนวแล้วเลิก
รอบหน้าเราจะแถมข้าวเหนียวหมูแทนนะครับ
วาย
จริง
วาย ตะกร้าไหนคะ
คิวสองสีบอกเขาเบอร์อะไรคิวเขาถาม
พี่อะไรนะคะ
ยังค่ะ
คิวสองสีบอกเขาเบอร์อะไร
ผิวสองสีเบอร์สองค่ะ สองสีแบบไหนอ่ะ
สีดำสีน้ำผึ้ง
พี่พียืนกันของกินเหรอ
อืม
มันนี่นี่ไงนี่นี่
เบอร์สองผิวขาวเหลือง
แปลก
เออ
เบอร์สามเบอร์สาม
สองสาม ใช่ไหมนี่อันนี้ปะ
เหมือนตอนเด็กๆเลยกันไว้อัดเมื่อกี้
นี่ก็เหมือนกันนี่เข้ากัน
เทมาเลยเทมาเลย
ได้ไหม
ตะกร้าไม่หายนะเจ
ได้ครับ
จุ๋มจุ๋ม จุ๋มปากไปหน่อย อืมพี่พีททำโต๊ะเลอะเทอะไปหมด
ชำระแล้วค่ะ เบอร์สองเหมาะกับคนขาวเหลือง
บุกมาทางนี้มา
คือจริงๆคนที่ไม่ได้คล้ำมากพี่จุ๋มอะก็ใช้พี่จุ๋มพี่จุ๋มก็ใช้เบอร์สองนะคะ
ข้ามคิวก่อนเลยนะคิวขอโทษนะ ใช่
อีกสองนาที
อีก โอ๊ยพี่อึดอัดอ่ะ พี่น้องที่นั่งอะไรเนี่ย
กินนะ
พี่พีทเหมือนน้องพับพีเลยอ่ะทุกคนระหว่างนี้กดได้เลยนะคะ
เดี๋ยวจะ
เอาตะกร้านี้ออกดีกว่า
นักไลฟ์ของเราขออีกอีก
ขออนุญาตเอาตะกร้านี้ออกนะคะใครยังไม่กดนะ
จ่ายเงินเลยนะอันนี้คุ้มมาก
เอาเดี๋ยวให้ออกคือออกพร้อมไม่นี่ตะกร้าพี่พีทเลยละกันโปรแป้งห้ารองพื้นห้านะคะในราคาเพียง
โปรนี้ หนึ่งพันหกร้อยบาท
หนึ่งพันหกร้อยบาท
อุ้ยยังมีคูปองเลยอ่ะสี่สิบใบกดยังไม่ถึงหรอ
ยังเหลือพันสี่ยี่สิบ
พันสี่ร้อยยี่สิบบาท
ดีเซ่ซับคูปองให้ ใช่ให้น้องทำ
อ๋อมีมี TikTok ก็ยังมีซับอีกเหรอ
เปล่าพี่อะซับเอง
ฝั่งดีเซ่ก็มีเหรอ
ให้เขา ใช่รอบนี้มีสามคูปองนะคะ
จะบ้า
อ๋อ รอบนี้มีฝั่งซับสามสี่ฝั่ง
ใช่ ให้ต่อเมื่อกี้นี้
เลิศ
ใช่ ปมมือหนึ่ง
วรพงศ์ คูปองเยอะมากเจ
จุ่มไม่น่ารีบนั่งเลยอ่ะ
หืม
ไม่กล้าบอกเลยอ่ะ
จะเอาอะไรคะ
อะไรครับ
บอกมาเถอะค่ะ
อยากได้
บอกมาเถอะค่ะ
อยากได้สองอันผสมกันเหมือนเดิมสูตร
อ๋อ
ผมยังไม่อิ่มหรอ
เดิม
เขาหมาย
ไม่
ไม่น้ำน้ำ
น้ำน้
อ๋อตกใจ นึกว่าหมูหมูหวานกับหมูเค็มอีกชุดหนึ่ง
เหมือนเดิม
ยังไม่หมูไม่ถ้ากินอีกครั้งหนึ่งหนูจะถามว่าอันนี้คือท้องยัง แล้วยังไม่บอกเลยว่าเคล็ดรอเคล็ดหรืออะไร คือได้กิน
สาบานยังไม่ท้องเนอะแม่เนอะแต่ชุดวันนี้มันจะดูแบบมันจำตรงนี้มันก็จะดูแบบตูตาอวบเพราะว่าเป็นคนมีหน้าอกเฉยๆ
คือได้กินอีกซองนึงจะถามแล้วว่าอันนี้คือท้องยังนะ
อันนี้คือรักหรืออะไร
นุ้ย
แอบจับมือใต้โต๊ะไม่ดีนะคะคุณครูตีนะคะ
แป้งดีเซ่เบอร์สองกับเบอร์สามต่างกันมากไหมคะ
เธอ ข้อมือฉันน่ารักป่ะทุกคน เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบห้าบาท
อุ้ย
บอกเขาทำไมเนี่ยจะจะได้ขายต่อสักสามร้อย
ไม่ขายเดี๋ยวขายก็บอกเองว่าซื้อมาเท่านี้แล้วก็ขายเท่านั้นเลย
โอเคถึงเวลาแล้วตามสัญญานะครับ
โอเคครับ เร็ว
นี่นะรอบนี้ให้สีน้ำตาลนะ
เรามีน้ำตาลครับ
กติกาแบบเดิมคือคนที่มีของในตะกร้าแล้วจ่ายเงินแล้วนะไม่เอาเก็บปลายทางนะครับ
มีชีวิตป่ะน่ะ
คนไหน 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 คนนี้หรือคนหลัง
ไม่สามคนเนี้ยละแวกเนี้ยโซนเนี้ย
โซนนี้มัน
ยังอยู่ไหม
อาถรรพ์หรืออะไรอ่ะ
เลดโซน
นี่ตัวตัวสีน้ำตาลนะคือตัวนี้นะครับ
หุบเขากินคน
ตัวสีน้ำตาลนะ โอเคเราพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ เสียงดัง
กติกาเหมือนเดิมคนที่ซื้อของจ่ายเงินแล้วเนาะของที่อยู่ในตะกร้าจ่ายเงินแล้วมีสิทธิ์กด แล้วก็จะมีสิทธิ์ซื้อในราคาร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ตัวใหม่สุดเลย Timber Workshop โอเค
ตามมา
สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
มาค่ะ
เราอยากพูดเราก็พูดเร็วๆเราก็เปิดเลยอย่างเงี้ยหรอ
มาละค่ะมาละค่ะมาละค่ะ
หมดหมดยัง
ใครได้เมนหน่อยนะคะ
หมดค่ะ
ใครได้เม้นเลยนะใครได้เม้นเลยใครกดใครรู้ตัวว่าตอนนี้กำลังเปลี่ยนแอปสลับหน้า
หมดค่ะ
กลับมาบอกหน่อยทีมงานจะได้นี่
กลับมามีชีวิต
ใครรู้ตัวว่าออกไปจ่ายตังค์สลับหน้าใครใครใคร
ยอม ไม่ทัน
ทักแชทมาชื่อคุณป๊อปอายค่ะ ทักแชทมาหน่อยนะ
คุณป๊อปอายค่ะคุณป๊อปอายกดได้ป๊อปอายทักแชทมาหน่อยค่ะจะเช็คประวัติข้อมูลหลังบ้าน
รอบหน้าปล่อยสองตัว
คุณป๊อปอายคุณป๊อปอาย
ขอยอดให้ถึงไม่ไม่เอาเวลาขอยอดหน่อยขอยอดทุกคนใครที่มีเงินเดี๋ยวมี
ไม่ถึงวิหมด
มีตะกร้าอยู่หนูขอยอดให้ได้หน่อย
คุณป๊อปอายคุณป๊อปอาย
เอาอีกกี่หมื่นขอยอดให้เขาจ่ายเงินอีกกี่หมื่น
ขออีกสักขออีกร้อยออเดอร์ครับ
ฮะ
อุ้ยคุณ
ขออีกกี่ออเดอร์เดี๋ยวนะ
ร้อยออเดอร์
อ่ะขออีกร้อยออเดอร์
พี่พีทเมื่อกี้หนูอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมเขาบอกว่าเพิ่งเข้ามา
ดีคุณป๊อปอายได้เลยค่ะเลิศ
คุณป๊อปอายนะคะ
ค่ะแป้งไม่ทันพี่พีทอยากวนให้ไหม
สีน้ำตาล
เดี๋ยว
ซาวเสียงก่อนซาวเสียง
เดี๋ยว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 ตอนนี้เรา เราเปิดอะไรอยู่บ้างเดี๋ยวนะ
เช็คบูค่ะ
เราเปิด
ได้นะครับถูกกติกานะคุณป๊อปอายซื้อแป้งไปนะ
เรียบร้อยค่ะ
เลิศ
ครับได้สีน้ำตาลนะ
ยินดีด้วยเลย
อีกสิบห้านาทีก็คือตอนสามทุ่มสี่สิบจะขึ้นให้สองตัวสองตัวนะครับในราคาหนึ่งร้อยบาท
ขอออเดอร์ไม่ใช่ขอเวลาปะ
ขออเดอร์แม่
ขอออเดอร์ด้วย
ตอนนี้อันนี้มาแรง
ตอนนี้ครับ
อันนี้มาแรงมาก
เดี๋ยวเราจะเปิดวนให้เนาะคนที่เพิ่งเข้ามาเออเอางี้
ไม่
ตอนนี้กี่โมง
เอาเอา flash sale ลงได้แล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอา flash sale เหรอ
อ่ะอัน นี้ อันนี้หนูเอาลงอะเนาะ
จบ เลิกลงแล้วค่ะ ห้าห้าเอาออกเลยไหมคะ ห้าห้าออก
เขาห้าห้าออกค่ะ
เก้าเก้าเก้าออกเลยไหมคะ
เอาเป็นราคาปกติหมดเลย
อ่า
โอเคจบ นาทีทองหมดแล้วค่ะ
ใครเอาออกก่อน
อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ายังให้อยู่แล้วกัน
ไม่ให้แล้ว
อ๋อปิดแล้วเหมือนกันจบ
แม่
ตอนตอนนี้ใครมี
หนูสารีบปล่อยให้แม่ไม่ทำให้หนูไอ้นั่นเลยแล้วหนูต่อไปจะไปมีเสียงไปสู้เขาได้ไงใจก็ไม่ถึงร้านได้ซ้ำอะไรก็ไม่ถึง
จริงๆใจก็ไม่ถึงร้าน
คือแบบ หนูเปิดโบ เราจะทำแบบนี้กันไม่ได้คุณนะ
มันเขินเกิน
นึกออกป่ะ
หนึ่งล้านดวงค่ะ
ใจก็ไม่ถึงแล้วคือเขาไปเปิดโปรเขาตั้งนาน
นี่มันแก้มบุ๋มนะ
คือแบบถ้าฉันจะมาวนแบบให้แกได้แบบมาได้โปรแบบหนึ่งแถมหนึ่งอีกหรืออะไรอีกมันก็ไม่ได้แล้วแกเข้าใจป่ะเพราะว่า
น่ะ
มันเขินเกินนึกออกป่ะอ่ะมันพูดกันตรงๆดูหัวใจดิมันยังไม่ถึงล้านให้เขาเลยนึกออกป่ะ
จริง
เดี๋ยวขอออเดอร์เพิ่มหน่อยเนาะก็คืออย่างที่บอกครับว่าดีเซ่อะ
ฉันอุตส่าห์รีบเปิดเพราะว่าแกจะได้รีบช้อปปิ้งกันแกเห็นปะ
ใช่มันอาจจะมีระบบที่ล่มไปเนาะแต่ตอนนี้มันกดจ่ายตังค์น่าจะกดจ่ายได้แล้วปกติแล้วอย่างที่บอกว่าวันนี้เจ็ดทับเจ็ดครับแล้วมันเป็นการไลฟ์กับดีเซ่ที่
อะไรเหรอ เวลานะ นั่งเมาไปเรื่อยๆก็จนกว่าจะคุณจะนอน
เกิดขึ้นแค่เดือนละครั้ง
กดมือจะล็อกแล้วค่ะ
โลกขับร้อยแปดสิบช่ำ
คือเดือนละครั้งเองนะที่เรามาไลฟ์แบบนี้ครับแล้วเราไม่เคยเอาดีเซ่ไปขายนอกไลฟ์หรือไลฟ์อื่นๆเลยนะ
แล้วเหรอ
หาหมอ
ราคานี้จะได้แค่อยู่ในไลฟ์แบบนี้เท่านั้นนะครับ
เธอยังไม่แตะแต่สาวเลย
แล้ววันนี้เจ็ดทับเจ็ดคูปองดีมากราคาที่เขาทำโปรมาก็ดีมาก
ฮะ ช่างผมช่างน่าจะเกลแล้ว
เขาทำงานตั้งแต่ตีสี่
ตีสามค่ะคุณน้าวันเนี้ย
แล้วพรุ่งนี้ครับ
เอาแล้วก็ไม่ได้เปิดสกาวแพนด้า
ใช่ไง
มีมามีมาไปไหนมานี่อีกปะ
อย่าได้สเกลแพนด้า
พรุ่งนี้ได้นอนตื่นสายอ่ะ
ไม่ได้อยู่ที่นี่
ไม่ค่ะหนูไปโรงพยาบาลแปดโมง
ไป
มือถือ
หมอฟันเหรอ
เช็คฟันสามสิบสองสี่ ที่บูรพาฟัน
มือถือไปไหนอะพี่มือถือบุ๋มไปไหน
อยู่นี่ไงแม่พี่ผมมามาเอ้ยพี่ ไปรับแก
เสือขโมยอะ
บูรพาชาแนล
แก๊ปโทรมาตอนนั้นลืมวะเนี่ย
หยุดดีคุณน้า
ไป
ไป
เจ๊บอก
เธอต้องปั๊มบัตรใช่ไหม
อะไร
อะไรนะ
ไม่จะบอกว่า
เล
เดี๋ยวขอ
เล
ให้คนจ่ายเงินอีกนิดนึงเนาะเดี๋ยวจะเอาบู้ขึ้นให้อีกนะครับ
อ่ะ อายไลเนอร์หนึ่งแถมหนึ่งยังมีอยู่นะคะ
ตามสัญญาเลยแล้วก็ขอหัวใจให้หน่อยนะอยากได้ล้านหัวใจครับ
อายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์ที่ทุกคนถามหา
เคาะเคาะ
ไม่ว่าจะพี่บุ๋มแต่งหน้า ไอ คิว แต่งหน้าหรือใครแต่งหน้าทุกคนใช้อายไลเนอร์ดีเซ่ค่ะ
จริงๆ
ที่สุดแล้ว
คือที่สุดแล้วจริงๆ นอกใจไปใช้แบรนด์อื่นกลับมาตายรางที่เดิม
เอามึงบอกเลย
อุ๊ยไม่เอาดีกว่า
แต่พี่บุ๋มเขาเป็นคนชอบอายไลเนอร์ดีเซ่มาก
ฉันน่ะมันเห็นบางทีฉันอยู่เฉยๆฉันเหม่ออ่ะบางทีสมองฉันก็แบบนู่นไหมนี้ไหมและนี้มันจะเป็นอย่างนั้น
แหมเมื่อกี้เมื่อกี้คิดอะไร
เอาบอกก็รู้นี่ไม่ได้แล้ว
รีบกดเลยนะคะอายไลเนอร์ปกติหนึ่งแท่งเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่วันนี้หนึ่งแท่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ
อย่าลืมแม็กอย่าลืมแม็ก
เจอกันนะ อย่าลืมบูด้วยสาว แต่วันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้หนึ่งแถมหนึ่งเลยนะจ๊ะ กันน้ำกันเหงื่อเปลือกตาไม้ใช้ได้สีดำสนิทติดคงทนไม่ไหลไม่เยิ้ม
อะไรครับมา เราเราวันนี้เรามีโปรเจ็ดทับเจ็ดของ รองพื้นหลอดเนาะ
ครับ
สองกล่อง
ซองครับซับซองครับ
อ๋อลองรองพื้นซองสองกล่อง เท่ากับสิบสองซองสิบสองซอง
อุ้ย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 
ขอช่วยขอใจหน่อยค่ะผู้ชายขอเขาบอก
พอบ้านใจกล้ามาแล้วค่ะ
สิบสองซองนะครับสิบสองซอง
อยู่ไป
หอเท่าไหร่อ่ะพี่พี
หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แต่มีคูปองเหลือเท่านี้ค่ะ
แต่มีคูปองเหลือห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะ
จะบ้าถูกมาก
อยู่ไปเลยพี่พีท พี่ทำแบบนี้กับผมพี่อยู่ไปเลย
ข้ามหนูได้
ตก ตก
ข้ามหนูได้
ได้ไหมขอโทษ
กล่องละห้าซองละห้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นซองละห้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นจริงๆถูกมาก
ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เอาลงมา
เขาเขาเขาไปแล้ว
อยู่ไม่พอเลยคนเดียวอยู่เลย
เขาไปแล้ว ไม่แต่ว่าจริงๆอ่ะ อุ้ยหนึ่งล้านแล้วจริงๆอ่ะถ้าเขาไปแล้วอ่ะเราจะแอบเปิดโปรนาทีทองให้เอาไหม
อุ้ย
แล้วก็เดี๋ยวเขามาเราจะปิดแต่ว่าเปิดรอบนี้ต้องซื้อนะจริงๆครับเพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะพอเปิด แล้วเขาก็จะบ่นๆว่าเปิดอีกแล้ว เมื่อกี้ใครไม่ทันอะไรอยากได้โปรอะไรครับ อยากได้โปรอะไร
แจกอ่ะพี่พีท
โปรไม่ไม่ไม่ใช่โปรลิฟ
ใครเพิ่งเข้ามงเข้ามาเข้ามงเข้ามาอยากอะไรไม่ทันรองพื้นหรืออะไรพิมพ์มาค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ บู้อ่ะเหมือนเดิมกติกาแบบเดิม
แป้งจุฑามาศบอกแป้งแป้งแป้งดีเซ่ใหญ่
ขอแป้งเราเหลือใช่ไหม
ค่ะ
เปิดแล้วรีบกดนะ
เอา
แล้วรีบกดนะ
ไม่มีอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะใครไม่กด
เราเราจะเปิดแป้งอ่ะแบบหนึ่งบวกหนึ่งตลับเล็ก กับหนึ่งบวกหนึ่งตลับใหญ่ให้พร้อมกันเลยนะครับ
อ่ะจบ
แล้วก็จะมีสีแบบจำกัดด้วยนะ
ยิ่งใหญ่ มาก
แล้วราคามันดีมากเข้าใจว่าเมื่อกี้
เสร็จละ
แป้งตลับเล็กอ่ะมันตกอยู่แค่ตลับละหนึ่งร้อยห้าบาทพอมีคูปองอ่ะ
ใช่
ส่วนแป้งตลับใหญ่เหลือแค่หนึ่งร้อยหกสิบเองนะ ทีเนี้ยถ้าใครจะเอาไปตุนไว้วันนี้ครับเพราะมันเป็นเจ็ดทับเจ็ดเนาะ
มาแล้วค่ะพี่พีท
เอาไปเลย
เปิดแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะเปิดเรียบร้อย
พี่พียังมีคูปองอยู่เลย
ยังมีคูปองอยู่นะรีบ
อันนี้ไซส์ใหญ่นะ
เท่าไหร่อ่ะ
สาม สามเก้าเก้า
ใช่
อันใหญ่สามเก้าเก้าหรอ
สามเก้าเก้า แล้วใช่ค่ะจากสี่สี่เก้า
ถูก
และอันเล็กจากสามร้อย อ๋อสามร้อยคูปอง
พีทยังไม่เปิด
เปิด
คิวเข้า พีทมานี่เอาอันนี้หนูก่อน
อ้าวเปิดไปแล้ว
เขาไม่ให้เปิด
เขาให้
เดี๋ยวจะเอาลงรีบๆซื้อนะ
เขาไม่ให้เปิด
สวยอ่ะ ฉีก ทำไมสวยจังเลยวันนี้หน้าผ่องเด้ง
กาสวย
สุด
ฉัน
เธอพูด เอออันนี้ให้ซีคินซิ่งอ่ะ
อ่ะ cleansing cleansing ตัวนี้อันใหม่นะคะเป็นของดีเซ่โฆษณาดีมากตัวนี้นะคะเออมีสารสกัดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยแล้วตัวนี้เช็ดเครื่องสำอางได้ดีมากๆนะคะเช็ดตาคือหนึ่งขวดเนี่ยปกติเราจะแบบปากอย่างนึงตาอย่างนึงใช่ไหมแต่อันเนี้ยเช็ดได้ทั้งปากตาแล้วก็หน้าเลยแล้วที่สำคัญนะคะตัวนี้โดนโดนเข้าตาเนี่ยก็ไม่แสบเข้าปากก็ไม่ขมนะคะเพราะว่า
ต้อง ใช่
cleansing บางตัวเนี่ย
ห้านาที
พี่คิว
ต้องปิด
ปิดอะไร
หมายถึงว่าปิดแป้งหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อให้ห้าพี่บุ๋มให้ห้านาทีเหรอ
ไม่เขาไม่ให้สักนาทีเขาจะปิด เร็วๆเขาเข้าห้องน้ำโทษโทษอ่ะเขาเข้าห้องน้ำนะ
โอ๊ยเหยียบเท้าหนู
แล้วเขาให้มี เดี๋ยวเขาออกมาต้องปิดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายมุมกัน
ได้ โอเคทุกคนรีบซื้อค่ะ
รีบซื้อรีบซื้อ
ซื้อเลย
เพราะว่ามีให้เท่านี้จริงเขาไม่ให้ขึ้นแล้ว
อ่ะ cleansing ม่วงนะตัวนี้ตัวใหม่เนาะและที่สำคัญตัวนี้นะใครที่มีปัญหาเรื่องสิวอุดตันหรือแบบว่าเช็ดหน้าแล้วรู้สึกว่าไม่สะอาดไม่เพียงพอตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเขาหนึ่งสำลีเนี่ยคือปาดออกแล้วคือไอ้นี้มากๆดีมากๆจริงๆ ไอ คิว ใช้ตั้งแต่ไปรอบก่อนที่ได้ไปที่คอนโดอ่ะดีมากนะ
เดี๋ยวใครใครกดในตะกร้าเนาะไอโปร flash sale อยู่ตอนนี้รีบจ่ายเงินนะครับเดี๋ยวจะเอาลงแล้วจริงๆจังๆอีกแป๊บเดียวเท่านั้นนี่แหละ
ใช่ค่ะอ่ะ พี่บุ๋มให้ห้านาทีจริงๆ เธอกดเลย
โอ้โห แล้วราคาแบบปังมาก
เลือกเลย
ใช่มันเป็นโปรเฉพาะวันนี้นะแบบที่บอกแล้วก็เดือนหนึ่งมาแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วครั้งหน้าก็ไม่รู้จะดีอย่างนี้ไหมเพราะว่าไม่ใช่เจ็ดทับเจ็ดเนาะ
เขาบอกว่าตะกร้า cleansing ค่ะ
ข้อมูลท่านนี้
เดี๋ยวนะใครใครไม่ทันแป้งรีบกดนะเดี๋ยวจะเอาลงแล้วครับ
ไม่ได้แค่เช็ดอย่างเดียวนะบำรุง ลดการเสียดสีค่ะ มีความ
อุ้ยเราได้ร้อยบ้านแล้วขอบคุณนะครับ
ชุ่มชื้นไม่แห้ง
อืม เลิศ
เขาไปเข้าห้องน้ำ
อย่าแซวค่ะ
แต่เราไม่มีตะกร้า cleansing นะให้พูดอยู่ได้
เร็วเร็วรีบจ่ายจ่ายเงินเนาะไอตัวตัวแป้งแบบที่บอกเพราะ
เอา
นาทีทองเหรอ
ว่า
อืมสามร้อยเป็น
อะไรเหรอ
โอเค
อ่ะเขาบอกว่าตะกร้า cleansing
คุณแก
อ่ะเดี๋ยว
คือ
นี่เราเป็นคนแอบขายของ
ตะกร้า cleansing ขึ้น
คือดีเซ่ให้พูด cleansing แต่ไม่ตะกร้าหนูไม่ได้ตะกร้าขึ้น
คืออะไรเหรอ
อันเนี้ยสามร้อย
อันนี้สามร้อยนะครับมีตะกร้าอยู่ cleansing แต่ cleansing เขาดีมากนะใช้กับตาได้ใช้กับที่ปากได้ด้วยแล้วก็ไม่ขมนะหวานครับ
ใช่
อุ๊ย
แล้วใครเป็นคนขี้เกียจนะตัวเนี้ยคือจบเลยเพราะว่าเขาบำรุงได้ด้วยนะมันมีไกลแบบ
เหลือสามสี่แปด ใช่
ใคร
อ๋อพี่จุตัวนี้มีเป็นทั้งบำรุงนะเช็ดไปแล้วหน้าไม่แห้งตึงผิวชุ่มชื้นไม่แสบผิวด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ย
ใช่
มันเป็นบำคือเช็ดปุ๊บแล้วก็บำรุงหน้าไปด้วยเนาะไม่แห้งตึง
ใช่ใช้ชีวิตต่อได้เลยไม่ต้องรีบ cleansing
ใช่ใช่
มีคนบอกอะไรแป้งอะไรสองสองอะไรไม่รู้มีปัญหาเหรอไม่รู้เหมือนกันครับ
ผิวเบอร์สองเหรอคะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าสองบวกสองกดไม่ได้หรือไงเอ่ย
อ๋อ
ระแวงเปิด
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้คือแบบมองซ้ายมองขวาซ้ายมองขวา
ระแวงกันใหญ่เลย
แป้ง รีบๆเดี๋ยวนะจ่ายเงินก่อนนะ
เขาบอกว่าแล้วทุกคนเหมือนรอเจ๊กลับมา
จริงๆ
แป้งกับรองพื้นใช้ดีมาก
ทุกคน
ราคาดีมากนะแป้งวันนี้จริงๆครับประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะใครใครจะซื้อก็ตุนเอาไว้เนาะถ้าเหลือเพราะว่า วันนี้มันเป็น เจ็ดทับเจ็ด มันเลยมีคูปองเยอะมากมันเลยได้ราคานี้นะครับ
อุ้ยใช้มาตั้งแต่ปีหกหนึ่งวันนี้ยังใช้อยู่เลย
อย่าออกไปแล้วเอาลงเอาลงให้หน่อยสิ
เอาลงเลยเหรอเอาลงเลยเหรอ
เอาลง
เอาลงเลยเหรอ
เอาลง
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว อ่ะทุกคนปิดแล้วปิดแล้วแต่ว่ายังไอ้นี่ได้อยู่
อะไรเปิดไปตอนไหนอะเปิดอะไร
อะไรอ่ะ
เปิดไอ้นี่เฉยๆอันนี้คุณเมย์
ฟิตติ้งค่ะ
ไปทำอะไรในห้องน้ำมาคะ
ฉี่ไง ทำไมอะ ไม่จ้าตาหนูเหมือนคนท้องเลยวะหนูไม่ได้ท้องแล้วเนี่ย
จริงๆตอนนั้นหนูจะถามนะว่า
คือชุดมันไม่ใช่ละ
มันเป็นความลับกันนะมันจะโหด
คือมันไม่ใช่คือชุดมันพอง
ใช่เหรอ
เออทำไมทำไมสภาพเหมือนคนท้องแล้วก็กินเหมือนแบบโมมามอ่ะ หรือหนูท้อง
เออหนูก็เหมือนกัน
ดูดิ ถ้าท้องตะมุตะมีน่ารักขนาดนี้เหรอเนี่ย
โอ้โห
ไม่
พี่พีชจะต้องหลงพี่จุ๋มทำไมหนูเหมือนคนท้องเลยดูดิ
ใช่ไหมออฟเมย์ไม่เคยท้อง
ไม่เหมือน
แต่ถ้าหนูท้องคือมันตะมุตะมีขนาดนี้เลยนะ
ไม่เหมือน
พี่จุ๋มว่าพี่พีชเขาจะรักหนูมากกว่าเดิมปะ
กว่าเดิมค่ะ
ก็
กว่าเดิมค่ะ
ถ้าท้องใช่ไหม ได้ก็ได้จ้ะใช่
หนูคิดว่าหนูจะเท้าติดดินปะ
ไม่ค่ะ
นี่ไงเรามีลูกแล้วสองคน
ไม่เอาคนมาอ้วน
กลัวเหรอ
สตาร์ทไม่ทันหรอกเขาจะไปไปมามาแบบนี้แหละ
ใช่เหรอ ไม่ทำหนูไม่ทำอะไร เราต้องเปิดบูธแล้วเขาได้เราได้ร้อยบ้านเพิ่มขึ้นมา ตามสัญญา
เมื่อกี้มันไม่ใช่รอยมันมีทวนคุณน้า